สวัสดีค่ะ ไปซิ่งกับลูกชายมาหัวฟูยังไม่หายเลย ได้เวลา ทักทายย่ามแรงแล้วค่ะ ไม่ไงอันนี้เราบ่เฮ็ดหยังเรา อยู่ไลฟ์สดอย่างเดียว เอา กูบ่มีหยังเฮ็ดอีหลีเนาะ ปิดประตูบ้านเรียบร้อย บุกไป ทักทายยามแรงเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่อาร์ตหมู่นี้เป็นอะไรพร่ำรำพันมีความรักเหรอคะ สวัสดีทักทายนะคะ ไปได้เวลาอาหารไก่แล้วนะคะ มีความหักตี ไปหักกันน้ำฝ่าทั้งใดอุ๊ยสวัสดีค่ะเสียแม็ก สวัสดีค่ะคุณพาลัสเอ้ย ภาวะแทรกสอนบอกว่าพละ <laughs> ตาไม่ดีตาไม่ดีได้เวลากุ๊บกิ๊บแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้ว ได้เวลาน้องไก่กันแล้วค่ะ กุ๊กกุ๊ก ได้เวลาน้องไก่กุ๊กกุ๊กแล้วนะคะ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลย ได้เวลาน้องเป็ดน้องไก่หาแฟนให้น้องเป็ดก่อนนะคะน้องเป็ดนะเมื่อเช้าไก่ออกมาอีกแล้วนะคะหนึ่งคอกนะคะ มาเลยมาเลยเอ๊ะอิ่มอะไรกันนะ ทำไมไม่ตื่นเต้นหรือว่าเราให้เย็นไป หรือยังไง เดี๋ยวจะไปงานศพต่อนะคะ สวัสดียามแรงยามเย็นค่ะพี่เสกสรร อ๋อพี่อ๋อบอกกำลังมีความรักอายาสุขสมหวัง กับความรักใน ปีใหม่นี้นะคะโหดีใจด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังมีความรักช่วงปีใหม่โหน่ารักมากเลยรักหมูรักหมารักการักไก่รักทุกทุกคนนะ <laughs> สวัสดีค่ะพี่ภาสิทธิ์นะคะสวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาก็ได้เวลางานฝนละ อ๋อกำลังมีความรักโอ้ยินดีด้วยฝนปิดแล้ว ปิดประตูหัวใจแล้วไม่มีใครเปิดแล้วไม่มีใครเข้ามานะคะขอปิดตายนะคะเดี๋ยวเจอกันปี63นะคะสำหรับเรื่องหัวใจ2ปีนี้ขอเวลาสร้างเนื้อสร้างตัว ผลิตเงินก่อนนะคะแล้วก็ จะเปิดอู่ให้ลูกอีกแล้วก็เปิดในส่วนของรีสอร์ท ให้ลูกอีกนะคะก็เดี๋ยว ช่วง2ปีนี้ขอรับผิดชอบลูกก่อนนะคะเรื่องของหัวใจปิดไว้ก่อนเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับมิตรภาพและกัลยาณมิตรที่ดีมีให้ทุกวันทุกวินาที ไก่รอแล้วไก่บอกนี่พูดอะไรวะรอกินอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ยา เอาอีกแล้วมันมาตรงกล้องอีกแล้ว มานี่มา มานี่มากุ๊กกุ๊กเจี๊ยบเจี๊ยบมานี่เร็วมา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  มามามา โอ้ยฝุ่นตลบเลย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วกุ๊ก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  โอ้ยอย่าตีกัน โอ้ยนี่ เบิ้งเบิ้งขออุ้มหน่อย โอ้ย ใครบอกว่า จะมาเอาไก่มาเด้อไก่เลี้ยงง่ายไก่กุ๊กกุ๊ก นี่จับให้แล้วมาเอาเองเด้อ ตัวนี้เชื่องค่ะ เนี่ยตัวนี้มันเชื่อง ขี้ดื้อด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ขี้ดื้อด้วยแล้วก็เชื่องด้วยดูมันกินสิมันกินไม่หยุดเลยนะคะ เอาปะ ว่าจับตัวไหนไปซ้อมสักทีมะ ฮะ ตัวไหนวะโต้งมานี่ดิ อันนี้มา อันนี้มานี่ ไม่ให้จับเว้ย มีไก่ต้มไหมเยอะแยะเนี่ยไก่ก็ต้มทั้งนั้นแหละ <laughs> มาเอาเลย มีไก่เยอะเลย เนี่ยตัวนี้ก็พอตัวไหนที่มันเลี้ยงลูกไม่ค่อยจะดี ตัวไหนที่มันเลี้ยงลูกไม่ค่อยจะดีเนี่ยป้าจับต้มหมดเลย มันจะมีแม่ไก่ตัวหนึ่งเนี่ย จับต้มจับต้ม ไอตัวนี้ดูท่าจะเหนียวนะคะ เนี่ยไอตัวหวายนู่นก็เหนียว อ่านกินไก่ได้บัด โอ้ยว่า จะกลับอยู่ละยังไม่ได้กินบักข้าวหลามเลย ใส่ไม่ได้ทำ หาผัวให้เป็ดก่อนเป็ดไม่มีสามีสองตัว เหมือนเจ้าของมันเลย เจ้าของมันหาจนหยุดหาเลิกหาละ บักพร้าวต้นใดนอหลวง มองเบิ่งมือตาต้นย่างที่มีต้นบักพร้าวนอง พร้าวซึ่งเด้ย มีลูกบ่ พร้าวบ่มีลูกตัวนี้ โอ้ยพร้าวเน่า เรียบร้อยนะคะให้อาหารไก่เอ้าอันนี้เป็นไรน่ะโอ้ยถืออุ้มมังหันเนี่ยขาลอยเลยบ่ เดี๋ยวต้องเอาเวมาให้มันกินนะคะ รดน้ำผักแล้วก็ให้อาหารไก่นะคะ งานค่ะงาน เอา อันนี้ไม่ไปกินข้าวกับเขาล่ะ อ้าว เป็ดมีไข่ได้ไงอ่ะเป็ดไม่มีตัวผู้อ่ะ ไข่ลมบ่ เบิ้งมันสิจิกบ่ ลาคำแพงขอบายแน่ไก่สิจิกซะนอ โอ้โห มันมีไข่เป็ดมาไข่ร่วมด้วยทำไงดีวะ ทำไมไข่มันฟองเล็กจัง โอ้พ่อ